การที่โลกเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ อาหารที่เรารับประทาน และยังข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ รอบๆตัวเรา ล้วนปะปนไปด้วยสารพิษ ตลอดจนความเครียดเหล่านี้ ล้วนเป็นสาเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยต่างๆ ที่คนในอดีตไม่เป็นกัน และทำให้ความแก่หรือความชรามาเยือนเร็วขึ้น Cell Therapy หรือเซลล์บำบัด ศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่จาก APEX ที่สามารถหยุดยั้งการเสื่อมของเซลล์ และช่วยฟื้นฟูให้เซลล์กลับมามีชีวิตใหม่ หรือเพิ่มจำนวนเซลล์เกิดใหม่ในร่างกายให้มีมากขึ้น เมื่อเซลล์ใหม่มีมากขึ้น เซลล์เสื่อมสภาพก็จะน้อยลง เซลล์ที่มีอยู่กลับมามีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น สิ่งที่สะท้อนออกมาภายนอกจึงเป็นความสดใส เปล่งปลั่ง แข็งแรง ด้วยเหตุนี้วิทยาการในปัจจุบันจึงไม่เพียงให้การดูแลรักษาเฉพาะภายนอก แต่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลรักษากันถึงในระดับเซลล์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตทั้งหมดเพื่อให้ผลการรักษายั่งยืน และปรากฏผลออกมาจากภายในอย่างแท้จริง
โปรแกรมตรงนี้เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องของการปรับสมดุลของเซลล์นะคะ ก็คือหรือเรียกอย่างก็คือ cell balance ก่อนที่เราจะจัดโปรแกรมในการบำบัดเซลล์ให้กับลูกค้า เราก็ต้องมีการประเมินสภาพร่างกายก่อน นั่นก็คือตรวจดูความสมบูรณ์ของการทำงานของเซลล์ ตรวจดูความสมดุลของการไหลเวียนของเลือดน้ำเหลือง รวมถึงตรวจดูความฟิตของร่างกาย หลังจากนั้นพอเราทราบแล้วว่าการทำงานของเซลล์ของคนไข้คนนี้ มีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะคะ เราก็จะได้จัดโปรแกรมให้ถูกว่าจำเป็นจะต้องทำทรีทเมนต์ตัวไหนบ้างในการที่จะฟื้นฟูทำให้เซลล์เนี่ย ทำงานได้ดีขึ้น หลักๆเลยก็คือ 1. ทำให้เซลล์สะอาด 2. ให้สารอาหารแก่เซลล์ 3. การไหลเวียนของระบบเลือดและน้ำเหลืองจะต้องดี
ความจำเป็นก็คือว่าเราต้องรู้จักกันนะคะว่าร่างกายของเรานั้นเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพของเซลล์อยู่เป็นประจำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรารู้ว่าเซลล์ของเรานั้นเสื่อมและเราก็ซ่อม มันก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงได้เร็วขึ้น
และในปัจจุบันการฟื้นฟูระดับเซลล์ยังได้มีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างมาก สามารถช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยต่างๆ เช่น มะเร็ง โรคหัวใจ จนถึงเรื่องผิวพรรณ อย่างไรก็ดีเทคโนโลยีในเรื่องการรักษาด้วยเซลล์นี้ยังเป็นเรื่องใหม่ ดังนั้นก่อนเลือกรักษาด้วยวิธีการนี้ ก็ควรจะต้องปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือปรึกษากับ APEX Profile Beauty ได้แล้ววันนี้ครับ
พบกับ APEX Profile Beauty ศูนย์รวมนวัตกรรมความงามครบวงจรสาขาใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว และชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลมทาวเวอร์ หากท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องใบหน้าผิวพรรณหรือรูปร่าง APEX Profile Beauty คือคำตอบค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.apexprofilebeauty.com ค่ะ